ลูกหมายพอติดยังไงดี มี262 10ก็มีสี่รถไป10ได้ไงนะ
ฟุกเดี๋ยวเข้าไป
แล้วมันเจ็บเป็นไง 401ขอว่าการบาดเจ็บ401 588 588 588ออกมาแล้วให้เราสามที่ข้อความสี่นะ8ที่จะสอบหา8 8เดียว588บาดเจ็บ2รายรายที่หนึ่งอาการ
มีปืนแล้วจ่ายเข้าไป
ผู้ต้องหาบาดเจ็บเป็นตัวประกันหนึ่งคน อีกหนึ่งคนนั้นได้ออกมาแล้วทราบอาการไหม ประเทศอยู่กับ262รับ262เลย262ไหนครับ262อาการเป็นไง ถูกต้องแล้ว เขาเอารถตำรวจมาจอดข้างรถผม แล้วเขาก็บอกให้คนที่09ขึ้นไปเลย ที่ติดต่อผู้ที่09ได้ ให้ได้รับสอบถามวงการด้วยแล้วแจ้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอยู่กับผู้ชื่อ09หนึ่งราย ขณะนี้ยังติดต่อผู้ชื่อ09ไม่ได้ ที่18 19ดำเนินการให้19ดำเนินการไป19 30แล้วขอวงแปดให้ละเอียดด้วยนะ ข้อความ จากที่ว11 2 2รถเปิดช่วงบริเวณบริเวณต่อสัตว์ ในขณะนี้ผู้ก่อเหตุนั้นยังคุมผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่หนึ่งคน แต่แล้วอาสานั้นให้วงสีอยู่ด้านนอก ให้การจราจรนั้นเป็นของ
อยู่ในกระเป๋า ปืนอยู่ในกระเป๋า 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 ปืนอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เช่นเดียวกับสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะคะยืนยันว่า
ยิง
ส่งออกไทยปีนี้
ต่อยแม่งเลย
5% ค่ะ
เดินเข้าช่วยเดิน เดินช่วยเดิน เดินช่วยปืนเหน็บเอวนะ
จะได้รับผลกระทบมากที่สุดซึ่งผู้ประกอบการนะคะ อย่างเช่นการเจรจากับผู้ค้าเรื่องการกำหนดค่าเงินที่จะใช้ชำระสินค้าด้วยค่ะ
เรียกรถโรงพยาบาลเร็ว
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณอดิศรค่ะ
เรียกรถโรงพยาบาล เร็วๆเว้ย
ใช้ผมใช้ผมเสร็จพี่
เบื้องต้นเนาะเมื่อมันมีความผิดขึ้นมาพี่ขออนุญาตใส่กุญแจมือพี่เนาะ น้องตามระเบียบนิดนึงโอเคไหมทำแบบหลวมๆอ่ะน้องใส่เองได้เลย โอเคไหม
บ้านไม่อยู่ข้างนอกอยู่ในบ้านผมไม่ซ้ำหัวพี่ดีแล้วว่าจริงป่ะ
ไม่เอาอย่างนี้อย่าพูดลูกใจเย็น
พี่ผมว่าพี่เลย
บ้านเรา
ใจเย็น ไม่ใช่ที่มันไม่ผมไม่ได้อยากยิงแต่คือมันฉุกละหุกไง แล้วผมก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
คือยังไงเราก็เมาอยู่แล้วอะนะ
ไม่เมาพี่เนี่ยถามว่าเมา
ตรวจฉี่ยัง
เอาฉี่ได้พี่ เคลียร์ไม่หลุดผมก็เลยยิง
เป็นปืนของเราเองใช่ไหม
ปืนของที่บ้านพี่เพราะที่บ้านก็มีปืนอยู่3-4 กระบอกพี่
โอเคโอเคไม่เป็นไร อ๋อเคลียร์ครับ
ผมก็ไม่รู้ไง
เขาไปล็อกเรา
เขาถามว่าทำไมมีปืนผมอ้าวผมก็คืออยู่บ้านผมก็ใช้อยู่แล้วพี่ก็จะเพราะแถวนั้นมันก็บ้านขายของพี่ก็จะมันก็ผมก็ไม่รู้ใครเป็นใครไอ้มาดีก็มีมาไม่ดีก็มี
เข้าใจ
ครับ
โอเค
ผมก็ พี่ถามพี่ตำรวจหลายๆ
ให้แม่